ความแปรวพลา่ของสีพฤึกวงเล็บแค่กับนุนิวเท่านั้นหวานพวกนี้ไม่ได้หวานเท่าไหร่หรอกกินได้ไหมล่ะชอบแบบเป็นชีฟฟานนะ่喜欢很น欢很喜欢得到了得到了他们的认证啊要很喜欢啊很好然后呢我们其实今天还有一个าแล้วมันคงคือเนียหรอกไหมอ่าท่ทาจากลิบอ่ะครับผมมีวตอบรอะไรยมครับผมเนี่ย ปัดป้ามาด,ดูแลดูแลหนูเขาปกตดีๆด้วยครั้งแรกของหนเกลือท,ที่เฮียมาทำแบบนี้แต่จริงๆยก็ไม่ได้ทำหรอกเฮียทำไ <c oughs> แต่เล่นจริงคือทำคือถ้าเฮียไม่ทำแล้วใครจะทำจร <c oughs> ิงนะเฮียจะทำไม่มีก็มีเฮียคนเดียวคมีแต่พ <c oughs> ่อแม่เฮียดูเล <c oughs> ยมีคนแซวว่าชั้นห้าจะเดินไหวหรอห้าห้าหนึ่อยู่จะชั้นหนึ่งร้อยก็จะได้เราชอบเกลือมาทำปะโถ ว่าแล้วว่าแล้วต้องได้สักทีหนึ่งประโยชน์ต้องได้ทั้หมดค่ะเราดูแลเส้นผมไปแล้วก็จะมาดูดูต่อีดูแลเฮียครับอ่าอมาดูแลกันแล้วดูแลเฮียด้วยมาแล้วเฮียดูแลเราเขาหมาเลยฉันเอาของรีบเขากับพี่ไหมล่ะต้องม่ริไหม่ไม่ดีจะเปลี่ยนจากคู่จิ้เป็นคู่จริงไหมล่ะ อร่อยเนาะมีคนแย่งกั <รอ S 1> นเนาะนี่เหรอจะดูไงว่าแย่งท่าเด้อหรือว่าอร่อยตรงหน้าตรงหน้านี้นั่ว่าตรงหน้านี่ครับตรงหน้าแต่เราหันหน้าตรงนี้ผมอยากด้อย่างนี่เฮียบอกเลยว่านในเรื่องจริงๆเงนี่ยเรายังมี เยอะคือสวยอยู่ในะนอ้เนี้ยหมายถึง้คอสตูวมหรอหมายถึงว่าไอที่ไอที่ให้ดูในแลเลอร์เดี๋ยวเอาเพือบอกแล้วไม่ตอบ 哦，我可媲美。